Play Store ว้าว เอเชียเอาละครับ เบรกที่แล้วนี่ต้องบอกว่าสูสีกันมากจริงๆครับ เสมอกันไปครับกับเกมกะละมังดนตรีนะ แต่ใครที่เข้าได้แค่ข้างเดียว คนนั้นต้องถูกจับกล่องดำครับ ฉะนั้น ห้า หนุ่ม A cian จะต้องจับกล่องดำกับ Play Store ก่อนอื่นเลยครับ ให้ทั้ง ห้า หนุ่มปิดตาก่อนเลยครับ
มา
พิธาพิธา
이제 상자에 손 넣기 전에 안대 착용해 주세요.
พิธา
เย่ปิดตา
อ่า
พิธากันให้หมด
ปิดตา
แปลว่าอะไร
ปิดตากันให้หมด
ปิดตาให้หมด
อ๋อ
อ่า โอเค ปิดตาปิดตาทั้งห้าหนุ่มก่อน
พิธากันให้หมด
นี่ ดู
เฮ้ยพี่ตูนคุณช่วยปิดบ้างก็ได้นะ
ดู อ่า ระวังนะครับ ให้เขาปิดกันเองได้ครับปิดตาไว้เลย
พี่ไปเอากล่องกัน
와우.
โอเค
이제
โอเค ปิดตาไว้เลยครับ
안 보 여.
แล้วเราก็
โอ้ sorry โอ้ sorry sorry
มา
아, 서, 아, sorry, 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 sorry.
แคนพาน้องๆถอยมา ถอยมาตรงนี้
Sorry, sorry, sorry.
เดี๋ยว เดี๋ยวถอยมาครับ ถอยมา โอเค ตรงนี้เลย โอเค พ่อพ่อพ่อ เอาละครับ เดี๋ยวให้พี่บอกกันเลย
안 보여.
ให้พี่มินถามว่าใครจะจับก่อนครับผม
역 지, 역지.
지- 이제 여기서 질 문 들어가는데요.
ห้าคนนี้
가장 먼저 손 넣을 사람 누구 예요?
อ่าโอ้โห
그 죠?
โอ้ สร้างย้อน
상현 씨.
สังยอนจะจับก่อนเลยเหรอ
สังยอน
제일 먼
อ่ะ
아, 진
저
No no
짜 무 서
잡.
no
워. 나도.
no
จะจับก่อนเลยเหรอ
너?
no
너? 아, 나.
Are you okay? Okay?
너, 너.
No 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 อ่ามาสามกล่องมาก่อนสามกล่องไปเอามาเลยครับ ไปเอามาเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกัน
오,
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
오, 뭐야? 상자 왔다, 상자 왔다. 아.
ใครใครใครจะเล่นก่อนใครเล่นก่อน
สร้างย้อนสร้างย้อน
가장 먼저 손 놓으실 분 누구 있어요? 상현 씨.
อ่าโอเค งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าสามกล่องนี้
아, 이거 진짜 보인다. 아,무섭 다.
มีอะไรกันบ้าง บอกเขาครับกล่องแรกคือ แต่อย่าไปบอกว่าข้างในมีอะไรนะครับ กล่องแรกคือกล่องแรกคือตัวนี้อ่า
ได้บอกไหมอ่ะ โอ้
อ่าโอ้
오, 뭐야?
โอ้โอ้โอ้
어, 뭐야?
โอ้โอ้
어, 어,
กล่องที่สองกล่องที่สองของ
โอ้
Play Store ครับ
아.
Play Store กล่องดำคือตัวนี้ว้าว
뭐야?
อ่า
왜?
เออเอ็มเอ็มซีดองเอ็มซีดองเอ็มซีดองเอฟเอ็มซีดองและกล่องที่สามคือตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับอ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่าเฮ้ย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 
เดี๋ยว
เอฟ ซี เอฟ ซี
Please, please,
please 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 stop
อะไรนะ
please stop เอามานี่มานี่อ่ะใครใครเล่นก่อน ใครเล่นก่อน
가장 먼저 하실 분 누구예요?
สร้างย้อน
ใครเล่นก่อน
상현 씨?
รู้ป่ะ
아,
ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วใครเล่น
아,왜 알아?
아, 아,
ก่อน ใครดี ใครเล่นก่อน
누가 먼저 할까요?
จองซัง
누구야?
가장
มังเน่เหรอ
정상 씨,
จองซัง
อ่า
아, 정상
จองซัง
จองซา
씨.
อันนี้นะของเขามีกล่อง
어,다 차,다 차고 있어.
เนี่ยหนึ่งครับสองสามเลือกหมายเลขอะไรหนึ่งสองสาม
보여 안 보이지? 안 보여. 나만 차고 있는 거 아 니지?
자, 잘 들어주세요. 지금 상 자 가 세 개가 있어요.
ให้คนนี้เล่นก่อน
일 번 상자, 이 번 상자, 삼 번 상자 있는데 정상 씨 몇 번 상자에 손 넣겠어요?
One two three
오케이, three.
삼.
three ฝั่งนี้หมายเลขสามฝั่งนี้อ่าหมายเลขสามพร้อมแล้วห้าวิก็พอห้าวินาที
아,
ล้วงห้าวินาทีห้าวิ
오 초 동안 손 담그고 있어야 돼요.
อ่านี่นี่
아,뭐, water?
오 초, 오 초.
어,
พร้อมแล้วเออพร้อมแล้วเจ้าสังครับล้วงเลยครับ
오,
เออ
Let's go.
ห้าวิห้าวิห้าวิอ๋อ
아, 뭐야, 뭔데?
one สองสามสี่ผ่านผ่านผ่านเปิดตาเปิดตาเปิดตาเออ
뭐야, 뭐야?
โอ้นี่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 
정상 씨 앞에 와서
เออ ผ่านบอกเพื่อนๆบอกเพื่อนๆบอกเพื่อนๆด้วยว่าผ่านแล้วคนแรกผ่านแล้วคนที่สองคนที่สอง
정상 씨 말하시면 안 돼요.
อ่าคนแรกผ่านแล้วคนที่สองมาครับ
두 번 째, 두 번째 누가 하실 까 요?
저, 저, 저,
รถรถใคร
제, 뭐 야, 누 구?
로 제이, 로 제이 씨.
โรเจโรเจโอเคโรเจครับ
제가 했습니다. 와,
หมายเลข
와,
one two three เอาอะไรครับ
로제이 씨 일 번, 이 번, 삼 번 상자 몇 번 상자 할까요?
어, number two.
two
끼고 있어?
two
아, no, no.
Yeah, number two. Two two ตัวนี้
어, two.
two พร้อมแล้ว
에로?
go let's go ห้าวิ
아!
two two อ่าอ่า
아, 나 이런 거 진짜 싫은데.
อ่า one
One,
two
two,
สามสี่ห้าผ่านผ่านผ่านโรเจผ่านโอ้โรเจโรเจดูโอ้โอ้โรเจผ่านแล้วนะครับ
뭐 야?뭐 야?
นี่ครับ
뭐야?
อ่ะใส่ก่อนเหลือพ่อสุดยอด
짠.
เฮ้ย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 โรเจโอ้โลโลตกใจเลย
아, 이거
โล เออ
아, 스트레스 받아.
เหลือสามคนเหลือสามคนใครเล่นครับคนต่อไป
나 머지 세 명 누가 먼저 하실래요? 진, 진오 가진 오.
จินโอมาจินโอยืนเลยยืนตรงนี้ครับจินโอครับจินโอ one two three
진호 씨 일 번, 이 번, 삼 번 몇 번 하실래요?
일 번 하겠습니다.
เบอร์หนึ่งค่ะ
หนึ่งเบอร์หนึ่งนี่เบอร์หนึ่ง number one number one yeah
제너.
นี่โอเค
우와, 뭐야? Wow.
พร้อมแล้วล้วงได้เลย let's go นี่นี่อ่าห้าวิไปแล้วครับห้าวิไปเลย
오 초 동안
อ่า
진호.
yeah yeah เอ๊ะนับแล้วนับแล้วว้าว
One.
เฮ้ยใจเย็นตูนใจเย็นอย่าแกล้งเขาเออ เออเออเออไปล้วงแล้วไปล้วงเลย
Two, three,
ไป let's go หนึ่งอ่ะ go ไปครับเดี๋ยวพี่หลงนับให้นับแล้วนะหนึ่งสองสามสี่
Five.
อ่ะผ่านผ่านโอเคเปิดตาเปิดตาเออเอาแหละไปดูได้ไปดู
봐봐 봐봐, 저 장난 아니 야.
ไปดูได้ เอาเหลือสองคนครับดูเครียดมากเลยอ่ะเนี่ยดูเครียดมากเลย
상현 씨 랑 상현 씨랑 혁진 씨 누 가 먼저 하실 래 요?
나 여기 넣 거 든? 이거 봐봐. 장난 아니야, 장난 아 니 야.
상 현 씨랑 혁진 씨 누가 먼저 하실래요? 상현 가.
อ่า
쌍년 สุดท้ายครับ ผมขอเลย 쌍년 สุดท้าย
상현 씨는 마지막에 하시는 걸로 할게요.
The last The last
혁진, 혁진 씨부 터 먼저 할게요.
อ่ะมาคนต่อไป
와, 이거 빡세다, 이거.
yeah one two three one two three
아, 스트레스 받아.
one two three เอาอะไร
혁진아, 혁진아, 형, 형 믿고
เอาอะไร เออ
삼 번, 삼 번.
สามบอกสาม
삼 번, 삼 번, 진짜 삼 번.
삼 번, 삼 번, lucky three.
나 믿 고 진짜 삼 번, 삼 번 해. 혁진아, 진짜 로.
이 번.
อ่าสองเหรอเอาสอง
Lucky three 갔어야 되는 데.
삼 번, 삼, 이 번?
삼 번, 삼 번?
삼 번, 삼 번, 삼 번.
삼,
진짜, 진짜 삼 번.
Lucky three 가.
สามโอเค
나 믿어, 진짜 나 믿어.
오케이, 오케이, 삼 번.
삼 번.
อ่า ไปหมายเลขสามครับคุณ
삼, 삼.
Lucky three.
ผู้ชมครับ เรามาดูหมายเลขสามดีกว่า
이거, 이거, 이거?
어, 진짜 그거 진짜, 진짜 괜찮 아.
ตัวนี้ครับหมายเลขสาม
그냥 푹 넣어도 돼, 그거는 진짜로 괜찮아. 형 믿어.
เออ
형 믿어. 자, 믿어.
หมายเลขสาม
손 벌리고 해야 돼.
พร้อมแล้ว หมายเลขสามพร้อมแล้ว let's go
만지지 마, 만지지 마, 만지지 마!
ยังยังยัง
만지지 마.
เอออย่าอย่าไปแตะอย่าไปแตะเขาอย่าไปแตะตัวเขาอย่าไปแตะอย่าไปแตะอย่าไปแตะเขาพูดว่าอะไรครับอย่าไปแตะตัวเขา
내 손이야,내 손. 내 손이 라고.
อย่ามาแตะตัว
อย่าอย่าไปแตะตัวเขาเบอร์สามพร้อมแล้วห้าวิไปครับ
편하게, 편하게, 편하게.
go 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 วัดใจครับ go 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 go
편하게, 편하게.
เฮ้ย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  go go
편하게, 편하게, 편하게,
go
빨 리, 빨 리.
편하게.
천천히, 천천히.
go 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 ห้าวิไป
아, 나 진짜 못하겠어. 야, 카운트.
진짜 편하게, 편하게.
เฮ้ยไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
빨, 빨. 아, 살살 해야 돼. 살살, 살살, 살 살, 살살.
เฮ้ยเฮ้ย
어, 힘들다.
เฮ้ย
그냥 그 너가.
ไปนับหนึ่ง
뭐야, 이거?
Yes one
살살 해, 살살 해야 돼, 살살.
two three four five เฮ้ยโอ้ยกูจับกูจับกูจับเปิดตาเปิดตากูจับเฮ้ยนี่นี่เฮ้ยโอ้คนสุดท้ายเครียดเลยอ่ะเออเราต้องช่วยให้แฟนคลับช่วยดีกว่า เอฟ ซี ช่วยเขาสิคิดว่าเขาเขาน่าจะเขาน่าจะเขาน่าจะโอเคกับกล่องเบอร์ไหน
Are you okay? No? 아, 저
삼 번 이제
동물인지 벌레인지만 알려주시면 안 돼 요?
앞 에 봐봐.
แปลครับ
오모인지.
เขาบอกว่าบอกได้ไหมเขาเป็นสัตว์หรือเป็นเป็นเหมือนเป็น
แมลง
อ๋อ
แมลง
อ๋อ
เขากลัวอะไร
뭐가 더 무서우세요?
아, 그런 거 말고. <laughs> 그런 거 말고
กลัวอะไรกลัวอะไรบอก
동물 인지 벌레인지 알려주세요.
ไม่ให้เพื่อนในวง
เดี๋ยวผมเลือกให้
ไม่เอางี้ให้เพื่อนในวงเขาเลือกให้ดีกว่า
상현 씨 그러지 말고 다른 멤버들이 골라주는 건 어때요?
เออ ให้ A cian เลือกให้
아,
<laughs> 왜요?
ให้ให้ผมหรือให้เพื่อนๆเลือก
옆에 계신 엠씨분이 골라주시는 게 좋으세요? 아니면 멤버들이
เออ
누구예요?
골라주시는 게 좋으세요?
ไม่เดี๋ยว
아, 예, 안 돼.
อ่ะนี่ เอ็ม ซี ดอง เอ็ม ซี ดอง
아, 안 돼, 안 돼.
เอ็ม ซี ดองนี่นี่แฟนคลับบอกว่าแฟนคลับ
아, 까,까치 까칠해.
แฟนคลับบอกว่าเบอร์หนึ่งบอกเขานะครับแฟนคลับบอกให้จับเบอร์หนึ่ง
팬클 럽은 일 번 잡으라고 했어요.
일 번.
เบอร์หนึ่ง yeah โอเค number one โอเค
This, this?
yeah this this เด
일 번 하시는 거예요?
อ่าเบอร์หนึ่งนะเออ เบอร์หนึ่งถือว่าเบาสุดแล้วเนาะ
어?
อิฟฟี่บอกเขาหน่อยว่าเบอร์หนึ่งเบาสุดแล้ว
일 번이 그나마 제일 낫다고 하시는데요.
เอ
뭐, 그러니 까 동물인지 벌레인지 알려주시면 안 돼요?
อ
บอกได้ไหมว่าเป็นสัตว์หรือเป็นแมลง
อ่าบอกได้ไหมว่าเป็นอะไรเหรอครับ
เป็นมนุษย์ครับ
โหเป็นเป็นเส้นเป็นเส้นอุด้งครับผมบอกเขาว่าเป็นเส้นเส้นอุด้ง
우동 면발이랑 비슷하다고 하는데
อ่าเป็นเส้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 นยาวๆ
영가 시 영가시 영가 시.
เป็นเส้นเส้น
일 번 이 제일 좋고 면발 면발같이
เป็นเส้นเส้น เออเออห้าวิพร้อมไป
속지 마, 바보야. 속지 마. 속지 마, 속지 마, 바보야. 아,
Fighting fighting ห้าวิโอ้แพนแกเขาด้วยเออ
아, 아, 스트레스 받는다 진짜.
โอเคเส้นเส้นเป็นเส้นเส้น
아 니야. 할 수 있어.
เส้นเส้นสบาย นิ่มๆบอกเขานิ่มๆ
Let's go, let's go, let's go.
เออชกชกชกพร้อมแล้วห้าวินาทีไปเลย let's go บอกเขานิ่มๆไม่ไม่น่ากลัว
아니 뭐 오, 뭐야?
ต้องบอกนิ่มๆไม่กัดแล้วก็ไม่กัดด้วย
무서운 거 아니, 아니라고. 무는 것도 아니고.
อ่านิ่มๆนิ่มๆตูนจะแกล้งเขาสิเขากลัวอยู่ ไปแล้ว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 นับครับ
아, 뭐 소리가 나.
ว่าไงครับ
ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างอยู่ในกล่อง
ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
กล่องเสียงกล่องครับ
เสียงกล่อง
아, 뭐 야.
그 박스 소리예요. 상자 소리예요.
아, 아오.
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
와.
ไปแล้วนับพี่ยงนับ
아.
นะครับ A cian สู้เขา
아.
fighting
파이팅!
fighting fighting
어, 뭐야.
fighting
아, 제발. 아, 진짜, 진짜 싫어서 그래.
fighting
아.
fighting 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 ผ่านสบายนับ
일 번이 제일 나아.
นับ
아, 나?
어,
어.
믿 는
믿는 다?
นับ
어, 믿어, 믿어.
เออ
잡아도 돼, 잡아도 돼.
ไปแล้วลงไปแล้วใกล้ถึงแล้ว
ยังยังยัง
아, 일 번은 잡아야 돼.
เออ
우리가 빨리 해.
ลงไปแล้วลงไปแล้วเออ
와,
เออ
와, 와, 때린다, 때린다. 오지 마.
เออ นับแล้วนะ
이제 셀게요.
ยัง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 ไม่ลงไปโดน
นับหรือยังแพน
와, 뭐야, 움직여.
บอกว่ามีใครมีการขยับด้วย
เฮ้ยอย่าอย่าไปขยับให้เขาอย่าไปขยับ เออ นับหนึ่ง
아, 욕할 뻔했다. 와, 욕할 뻔했다.
เขาบอกมันนิ่มมากเลยอะค่ะ
นิ่มไงนิ่ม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 
เฮ้ยมันนิ่ม
นิ่มนิ่ม
어, 뭐야?
no no
นับ one
오.
one นับแล้วนับแล้วหนึ่ง
와, 씨. 와.
อ่ะผ่านผ่านบอกว่าผ่านผ่าน
그 탈
เออ ผ่านไปดูได้ โอ้
야,
โอ
이상만 봐, 이상만 봐봐.
้
이상만 봐봐. 이상만 봐.
이상 봐, 진짜 이거
와.
โอ้ไปดูไปดูข้างหน้าไปดูไปเดินดูข้างหน้า
이거 봐.
เออ เออ
뭐야? 와. 와.
일 번이 제일 나, 일 번.
อ่ะถือว่าวันนี้ห้าหนุ่ม A cian ผ่าน เออ นะก็ไอ้นี่บอกเขาว่าเป็นปลาไหลครับ
와, 와우.
บ้านเขามีเนาะปลาไหลตัวที่สองอะไรแพน
กบครับ
โว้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 กบกบกบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แตกตื่นเลย
เดี๋ยวครับ
A cian แตกตื่น
와.
พี่ดอง เดี๋ยว
โอ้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 
เฮ้ยหายหายไปไหนหมดเมื่อ
เฮ้ยโอ้
와.
กี้
โอ้โอเคโอเคโอเคครับ
เดี๋ยว ได้รู้แล้วนะ ตอนเนี้ย
เออ
와! 아니, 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 아니. 와!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไป
움직 이잖아, 움직이 잖아.
เอาไปเอาไป
아, 씨. 이게 아니지.
เอากบเก็บกบกบกบไปเก็บก่อนไปกบไปเก็บกบไปเก็บเออเออ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ดองเพิ่งรู้เนี่ย
อ่าโอเค
A cian เจอกบวงแตกเลยฮะ วงแตกแล้วนะครับ
อ่ะวันนี้ก็สนุกสนานครับแต่อีกหนึ่งไม่กลัวฮะแมลงนี่สบายสบาย
뭐야? 뭔데? 뭔데?
เออโอเคโอเคอ่ะเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนมา A cian มานี่
뭔데? 뭔데? 뭐야? 벌레 벌레. 야, 뭐야, 뭐야, 뭐야.
เก็บไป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 ก่อนเก็บไปก่อนโอเคครับนี่ครับคือความสนุกของห้าหนุ่ม A cian นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะห้าคนนี้เขายังมีโชว์พิเศษมาอีกล่ามไปไหนครับช่วงหน้านี้ยังมีโชว์พิเศษอีกใช่ไหมครับเป็นเวอร์ชันภาษาไทย
이 다음 코너에 이제 태국어로 노래 부르시는 거 있으시 죠?
อ่า
네.
아, 네네네.
ใช่ครับช่วงหน้าจะสนุกสนานแค่ไหนแล้วครับแล้วก็ special show นี้ครับที่ทำมาเพื่อแฟนๆชาวไทยจะเป็นยังไงช่วงหน้าสนุกกันต่อครับกับ
못 부 른다 고.이기 분에 못 부르겠다고.
Play Store ที่นี่มีแต่เล่น
ที่นี่มีแต่เล่น